สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างพ้อกันยามบ่ายของมื้อวันที่3กุมภาพันธ์พุทธศักราช2565ค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่บ่ายมื้อนี้ฮอดบ่ายมื้ออื่นบริเวณภาคอีสานตอนล่างมีอากาศเย็นและก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เนาะค่ะส่วนมากก็สิอยู่แถวจังหวัดมุกดาหารนครราชสีมาบุรีรัมย์และก็สุรินทร์ค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ก็สิอยู่ที่ประมาณ 26-33 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นก็สิอยู่ที่ประมาณ 16-21 องศาเซลเซียสค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ7มื้อข้างหน้าเนาะค่ะช่วงแรกช่วงมื้อวันที่4ถึง6กุมภาพันธ์นี่บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิมีอุณหภูมิลดลงประมาณ 1-3 องศาเซลเซียสค่ะก็สิเฮ็ดให้อากาศเย็นในตอนเช้าแล้วก็มี ลมแรงเนาะค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงมื้อนั้นก็สิอยู่ที่ประมาณ 26-31 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็สิอยู่ที่ประมาณ 16-21 องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงที่2ค่ะช่วงมื้อวันที่7ถึง9กุมภาพันธ์บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิมีอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกในตอนเช้าเนาะค่ะอุณหภูมิก็สิสูงขึ้นจักหน่อยค่ะประมาณ 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงมื้อนั้นก็สิอยู่ที่ประมาณ 30-35 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็สิอยู่ที่ประมาณ 17-22 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะพ้อกันใหม่มื้อหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน